สวัสดีครับผมเอกนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปแกล้งพลอยนะครับผม แต่แกล้งครั้งเนี้ยจะเป็นการแกล้งที่โหดมากๆ เพราะว่าผมจะให้พลอยมันเจอดี แบบไหนอะเหรอ แต่ไม่ใช่ผมนะครับ นี่ผีตัวนี้ผีไร้หน้า น่ากลัวมากนะครับ แผนการก็คือวันนี้ผมอะเลิกงานดึกนะครับ ซึ่งหุ่นตัวเนี้ย ผมได้มาจากพี่สาวผมนะครับ ผมเลยโทรเช็คกับพี่สาวผมว่าไอ้พลอยหลับหรือยัง เพราะตอนเนี้ยมันก็5 ทุ่มเกือบ6 ทุ่มแล้วครับเกือบเที่ยงคืนนะครับและปกติไอ้พลอยเป็นคนนอนเร็ว มันทำงานมาเหนื่อยๆมันก็อยากนอนอะไรเงี้ย มันนอนเร็วปกติอยู่แล้ว แต่ว่าต้องโทรเช็คให้ชัวร์ไง แต่มันเป็นไปตามแผนก็งานเข้า แล้วมาดูกันครับว่าผมจะทำพลอยได้เจ็บแสบขนาดไหน เกิดไว้ก่อน ก็ลืมบอกนะครับพลอยอ่ะ กลัวเรื่องพวกนี้มาก นะครับผม โอเค ไปดูปฏิกิริยามันว่ามันจะเป็นยังไง ไป ผิด พลอยมันทำงานค้างไว้อยู่นะครับ แต่มันหลับไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็ หาที่ตั้งกล้องกันครับผม ลองเชิงก่อน มันหลับสนิทหรือเปล่า โอเคครับ เราไปหาที่ตั้งกล้องกันก่อนครับ เรามาเริ่มแผนการกันเลยครับ
Round 1.
ที่รัก ที่รัก ที่รักคะ ที่รักได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
อ๋อ
ที่รัก เขาเหมือนได้ยินเสียงเพลงเลยอะ ที่รัก ได้ยินไหม
Round 2.
ที่รัก ที่รัก เธอ เราได้ยินเสียง เธอได้ยินไหม
เสียงอะไร เสียงอะไร
ก็เขาได้ยินเสียงอะ
แล้วเขาจะนอน
เสียงอะไรก็ไม่รู้อะ
เธอ
เอ๊ะลุกขึ้นมาดูดิ
เธอคิดไปเองแล้วมันไม่มีอะไรหรอก
อืมสองรอบแล้วนะ เธอลุกไปดูให้หน่อย เอ๊ะ เธอ
ที่รักนอนไปเถอะมันไม่มีอะไรหรอก คิดมากไปเองว่าเขาจะนอน
เขาฝัน แล้ว เอฟกอดเขาหน่อย เอฟ กอดเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการที่สามามเลยนะครับผม แผนการโหดๆเลย เช็คของก่อน
お前はもう死んでいる。何？王は匠でひぜぶ。
Run. พี่รักเป็นไร พี่รักเป็นไร ผีอะไหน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 ผี พี่รักเป็นไร ไหนผี ไม่ใช่ผีเป็นหุ่น พอแล้วครับไม่ใช่ผี เป็นหุ่นมัน เล่นหุ่น ที่รักเป็นไร ก็ถ่ายคลิปแกล้งเธอเฉย
ไม่รู้เลยตอนนี้ไม่เคย
เขาขอโทษก็ถ่ายแกล้งเธอเฉย เธอกลัวจริงๆเหรอ
ไม่กลัวมั้งพี่
เอามาปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
ไม่ไม่ปิดไปแล้ว
เอาปิดกัน
เนี่ยโอ้โห
ปิดกับคนนี้ก็ได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราเลยนะ สำเร็จไปหนึ่ง